สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
อ้าวหนูก็เอาเสื้อตัวนี้มานะเนี่ย
ฮะ
หนูก็เอาเสื้อน้องเป็ดมา
เออ
เอากอซิลล่าใส่ลงไปไหม
ใส่ลงไป
ไลท์ใน ในในเฟซอ่ะ
ขา
อันเนี้ย ห้อยไว้ดิ
ห้อยเลยห้อยเลยค่ะ
เชี่ยเชี่ย หนูปวดเออ
เอ๊ะปวดเหรอ
พี่ก็ต้องแบรนด์เนมทุกตัวเหรอน้ำเป็นไรอ่ะ
ไม่
ฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ทั้งตัวเลย
พี่มาทักทายคนในกล้องก่อน แล้วกระเป๋าจะวางไว้พออ่ะ แต่กระเป๋าข้างในหนูว่าเหลือนะ พี่พีชทำอย่างนี้มันจะขาด
ปิกาจูน่ารักมากพอเอากอซิลล่ากอซิลล่าน่ารักมาก กอซิลล่าน่ารักมากอ่ะ
ใส่เข้ามา
เขามีช็อกโกแลตของหนูสองอันนะ
ทำไงยัดให้มันพอสิ
เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้
มีอีกไหม
เดี๋ยวเขาจะซื้อถุงสุญญากาศใส่ โอเค
เราไม่ต้องซื้อถุงสุญญากาศเราซื้อถุงสุญญากาศทำไม
มันกลับไทยไง
แล้วเอาเข้ากระเป๋าไหนอะ
จะบอกเขา
พอ
พอเหลือ
แล้วของเขาเล่นพีนะลืมไปว่ากระต่ายอะ
ก็มีกระเป๋าดำไงที่ขยายมาไง
เอานั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวใส่ใบนั้นนะ
มันใหญ่ไปปะ
ไม่เอาใบนั้นโหลด
แล้วกล่องมันไม่พังเหรอ
ไม่เป็นไร
บายบายทุกคนนะคะหนูจะไปเข้าห้องน้ำแล้ว
พี่พีทมาแล้วพี่พีทไปแล้ว
ทำไมไม่เก็บตัวนี้ไปใส่วันอื่น
ผมมีอีก
หนูจะใส่พรุ่งนี้อ่านก็ได้
ไม่มีเสื้อมันตัวเดียว
งั้นหนูให้ยืมเสื้อหนูไหม มีคนถามว่าทำไมพี่พีถึง หลงเสน่ห์อะไรหนูหนูเลยบอกว่ามันคงเป็นเรื่องของพรหมลิขิตเจ้าเหวี่ยงกล้อง
ขอโทษค่ะ
เราคงเป็นเรื่องของพรหมลิขิต
เพราะว่า ใช่เขาหลงหนูเกินไปแล้วเขาคิดว่างั้นจริงๆหัวปักหัวปั๊ม
เพราะอะไร เพราะอะไร เพราะถึงเพราะอะไรทำไมถึงหลงหนูเพราะอะไรพูดก่อนเร็วๆไปเรื่อยไปเปื่อยเดี๋ยวเป็นบ้าไปแล้ว
ผมไปทำเสน่ห์มาหรือเปล่า
ห้องน้ำก่อนได้ไหม
ได้เข้าเลยเข้าเลย
ไม่ได้ซื้อกาแฟอย่างเงี้ย
ไม่ทันแล้วเมื่อกี้เขากินข้างล่างมาสองแก้ว โน้นแต่มีน้ำยัง
ไปแล้วทุกคน พี่พีปิดประตูห้อง